ถูกที่แต่ผิดเวลา ถูกชะตา
อยู่เชียงใหม่จริงๆด้วย
ถึงเชียงใหม่แล้วใช่ไหม จัดการธุระที่นั่นให้ฉันด้วย ฉันมีเรื่องทางนี้ที่ต้องจัดการเหมือนกัน
บ้านเงียบจังเลยนะครับ ไม่มีคนอยู่บ้านเหรอฮะ
ใช่ ไม่มีคนอยู่บ้าน
ถ้างั้นก็ดีเลยครับ เพราะว่า ถ้าเกิดว่า เราเผลอทำอะไรเสียงดังเนี่ย พวกเขาจะได้ไม่ต้องมาได้ยิน
เลิกเล่นสักทีเถอะลอย ตอนนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วนะ ฉันว่าเรื่องระหว่างเราเนี่ย มันควรจบลงไปได้แล้ว ฉันอยากจะจริงจังกับชีวิตของฉัน ส่วนนายเองอ่ะก็ควรจริงจังกับชีวิตตัวเองเหมือนกันนะ
โอ้ คุณฟ้า อย่างคุณนั่นแหละครับ จริงจังกับชีวิตเหรอ นี่ คุณพยายามจะหลอกใครอยู่หรือเปล่าครับ ตรงนี้มีแค่เราสองคนนะ คุณไม่ต้องหลอกใครก็ได้ครับหืม เอ๊ะ คนอย่างผมหรือว่าคนอย่างคุณเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องไปซีเรียสกับเรื่องอะไรครับ เราเกิดมาแค่มีความสุขแล้วก็สนุกกับชีวิตก็พอแล้วครับ ผมรู้ว่าคนแบบคุณเนี่ย ขาดเรื่องสนุกสนุกแบบนี้ไม่ได้หรอกครับจริงไหมล่ะ นี่คุณฟ้า หรือว่า คุณจะบอกผมแล้วครับ ว่าไอ้ฝรั่งนั่นน่ะ มันให้คุณได้เท่าผมเหรอ ผมเจอมันแค่ไม่กี่ครั้งผมก็รู้แล้ว ว่ามันทำให้คุณฟินไม่ได้หรอกครับ คุณได้จากมันไม่พอหรอกครับ ถึงคุณจะมีมัน คุณก็ต้องมาเอาเพิ่มจากผมอยู่ดีนั่นแหละ
จะเข้าไปไหมครับ
รออีกหน่อยนะ คนกำลังมีความสุข ฉันไม่อยากเข้าไปขัดจังหวะ
นี่ คุณไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกนะ ผมจะไม่เข้าไปก้าวก่ายหรือไปวุ่นวายเด็ดขาด ก็ผมบอกคุณแล้วไง คุณจะมีใครก็ช่าง ขอแค่มีผมอยู่ก็พอ ส่วนเรื่องไอ้หมอนั่นเนี่ยแหมมันบื้อจะตายไปครับ วันๆทำแต่งานแบบนั้นน่ะคุณไม่ต้องห่วงหรอก
ฉันไม่ได้ห่วงคนของฉันหรอก ห่วงคนของนายมากกว่า ไม่กลัวเหรอ ว่าเขาจะรู้อ่ะ ผู้หญิงนะนะ เซนส์แรงจะตายไป
คุณทองเหรอครับ ถึงเขาจะรู้ เขาก็ไม่กล้าทำอะไรเราหรอกครับ
ทำไม ทำไมเขาจะไม่กล้าทำอะไร
ก็
ก็อะไร นายไปรู้อะไรมาใช่ไหม
คุณฟ้าสัญญาได้ไหมล่ะครับ ว่าจะไม่เอาเรื่องนี้ไปพูดกับใคร
นายรออยู่นี่แหละ และจัดการตามที่ฉันสั่งให้เรียบร้อย
ได้ครับ
นี่นายไม่ได้อำฉันเล่นใช่ไหม
ถ้าผมแต่งเรื่องเก่งขนาดนี้ผมไม่เขียนนิยายขายรวยไปแล้วมั้งครับ เรื่องจริงทั้งหมดนั่นแหละครับ ต่อไปนี้คุณฟ้าก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะครับ ว่าคุณทองก็จะรู้เรื่องของเรา เพราะต่อให้เขารู้ มันก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย ดูผมสิครับ ผมนอกใจเขาตั้งกี่รอบ เขาก็มารับผมกลับไปทุกรอบอะแหละ
แต่ฉันว่าวันนี้ นายควรกลับไปได้แล้วนะ หายมานานแบบนี้ เดี๋ยวคนที่โรงแรมเขาสงสัยเอา
โธ่ จะมีใครสงสัยล่ะครับ วันนี้คุณทองก็อยู่เชียงใหม่ ใครจะไปรู้อะ
แต่ฉันว่ายังไงอ่ะก็ไม่ควรประมาท นายกลับไปเถอะ
เอาอย่างนี้ก็ได้ครับ เพราะถึงยังไงเราสองคน ก็ต้องได้เจอกันอีกอยู่แล้ว
ฉันจะลงไปข้างล่างนะ แต่งตัวให้เรียบร้อยแล้วก็ลงตามนายมา คุณทอง
คุณทอง
เข้ามาสิ เข้ามาแทงจริงด้วย ที่นี่บ้านฟ้านะคุณทองเป็นผู้บุกรุกยังไงฟ้าก็ไม่ผิด
คุณฟ้าอย่านะครับอย่าใช้ความรุนแรงนะคุณฟ้า
ถ้ามันอยากแทงก็ให้มันแทงเถอะ ฉันก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าถ้ามันแทงขึ้นมาแล้วข่าวจะเขียนว่ายังไง เมียน้อยแทงเมียหลวงเจ็บหนัก หลังคาบผัวชาวบ้านมากินอย่างนั้นเหรอ ฉันอยากรู้นะ ว่าถ้าคุณมินได้อ่าน จะกดไลค์หรือกดหัวใจดี ตอนแรกฉันคิดว่าแกหิวแค่เงิน แต่แกคงจะหิวอย่างอื่นด้วย คงจะหิวโซเลยสินะ ถึงกินไม่เลือกว่าผัวใครเป็นผัวใครแบบนี้
ยอมรับแล้วเหรอ ว่าเป็นผัว ไม่ใช่หลาน ที่จริงเนี่ย ฟ้าก็รู้มาตั้งนานแล้วล่ะค่ะ คุณทองจะมาว่าฟ้าหิวโซไม่ได้หรอกนะคะ ก็ฟ้าไม่ได้มีกินมีดูดมีดื่มทุกวันเหมือนคุณทองนี่ ลองไม่มีบ้างสิ คงวิ่งพลาดไม่แพ้กันหรอก อีฟ้าทำไมล่ะอีทอง
กล้าคืนดีกับกูเหรอ
ทำไมอะทำไมทอง ทำไมฟ้าจะพูดไม่ได้ ฮะ อ๋อ หรือว่ามันสุภาพเกินไป สำหรับผู้หญิงนั่งเล้าอย่างคุณ ใช่ค่ะ มันบอกฟ้าเองทั้งหมด ทั้งเรื่องกำพืช เรื่องที่คุณทองทำไว้กับท่านของคุณทอง ฟ้าเคยสงสัยนะคะ ว่าทำไม ทำไมคุณทองถึงได้เอ็นดูแล้วก็เข้าใจฟ้านัก <laughs> โธ่ที่แท้แล้วเนี่ย เรามันก็เป็นคนประเภทเดียวกันนี่เอง คุณทองไม่น่าเหนื่อยเลยนะคะไม่น่าต้องแอปเลย เพราะว่าความจริงเนี่ยมันไม่เนียนนักหรอกค่ะ เกรด mirror มันก็คือ mirror ไม่ใช่ของแท้คนเขาดูออก
คุณทองคุณทอง
แต่จะว่าไปแล้วเนี่ย เราเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันนักหรอกนะคะ เพราะว่าฟ้าเนี่ย มีนาผืนน้อยเอาไว้ทำมาหากินอย่างพอเพียง ส่วนคุณทองเนี่ยเหรอ มีเอาไว้เร่ขายกิน กว่าจะมีวันนี้ได้เนี่ยไม่รู้ว่าขายต่อมากี่ทอดต่อกี่ทอดแล้ว
คุณทอง
ออกไปจากบ้านฉันซะ ออกไป และจำใส่กะลาหัวเอาไว้ด้วยนะว่า ถ้าเอาเรื่องของฉันไปโพธนาให้ใครฟังฉันก็จะเอาเรื่องอัปเกรดของแกที่เหม็นกว่าเช้ากว่าแล้วก็เน่ากว่าให้คนอื่นเขาฟังเหมือนกัน
ออกมาได้แล้วจ้ะ คนพวกนี้คือคนที่ฉันเลือกมาแทนเธอ เขาเหนือกว่าเธอทุกอย่าง คราวนี้ก็ไสหัวออกไปได้ละ
ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe YouTube ในช่อง แปด ด้วยนะครับผม ไปเลย ติ๊ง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 